นอกจากนี้นะครับในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์เมื่อคืนที่ผ่านมานายสนธิยังตำหนิทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับที่รีบส่งตัวนายวิกเตอร์บูทให้กับสหรัฐอเมริกาทั้งที่คดียังอยู่ในชั้นการพิจารณาของศาลครับ นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
กระบวนการยุติธรรม ตัดสินไปตามที่อเมริกาต้องการ
บอกถึงการที่ทางการไทยต้องส่งตัวนายวิกเตอร์บูทผู้ต้องหาค้าอาวุธสงครามชาวรัสเซียให้กับสหรัฐอเมริกา
อเมริกาก็ต้อง happy มันอาจจะส่งเคเบิลไปแล้วก็ชมบอกว่าเรายังพอจะเชื่อใจ ไทยได้ก็เพราะทำไมก็เพราะมึงได้
ว่าเนื่องจากสหรัฐเข้ามาก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมของไทยโดยสหรัฐพยายามมานานที่จะรวบตัวนายบูธซึ่งค้าอาวุธสงครามให้กับโคลัมเบียที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับสหรัฐแต่ประเทศอื่นไม่ให้ความร่วมมือกับสหรัฐดังนั้นเมื่อนายบูธผ่านเข้าไทยจึงได้จัดฉากหลอกให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้าจับกุมเพราะมั่นใจว่าไทยจะต้องยอมส่งตัวให้สหรัฐในที่สุด
ถูกใจเพราะฉะนั้นนี่เป็นสันดานมนุษย์ทั่วๆไป ใช่ไหมฮะ ที่ผมติดใจเนี่ยผมติดใจ ตรงที่ว่า ระหว่างที่ทนายวิกเตอร์บูธ ว่าอเมริกาเกเรผม เดี๋ยวผมเล่าความเกเรอเมริกาให้ฟังเป็นตัวอย่างเป็น ตัวอย่างที่เจาะ เขามีความสามารถเจาะเมื่อเขาเจาะเข้าไปได้แล้ว
นายสนธิยังตำหนินายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีที่รีบส่งตัวนายบูธให้กับสหรัฐทั้งที่ทนายความกำลังยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้น
เขาก็สามารถจะเข้าไปบอก เอกสารลับซึ่งมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไป แล้วเขาเอาข้อมูลพวกนี้
ซึ่งควรจะรอให้ศาลพิจารณาคดีให้แล้วเสร็จเสียก่อนแล้วค่อยตัดสินใจครับ
ก็จะมีข้อมูลที่สถานทูตของสหรัฐในประเทศต่างๆเนี่ย
ทำไทยเนี่ย ตัดสินไปตามที่อเมริกาต้องการ อเมริกาก็ต้อง happy
อืม
ก็มันอาจจะส่งเคเบิลไปแล้วก็ชมบอกว่าเรายังพอจะเชื่อใจกระบวนการยุติธรรมเมืองไทยได้ก็เพราะทำไมก็เพราะมึงได้นี่
อืม ถูกใจ
ถูกใจเพราะฉะนั้นนี่เป็นสันดานมนุษย์ทั่วๆไปใช่ไหมฮะที่ผมติดใจเนี่ยผมติดใจตรงนี้
ค่ะ
ผมติดใจตรงที่ว่า ระหว่างที่ทนายวิกเตอร์บูธกำลังขออุทธรณ์ศาลอุทธรณ์
อืม
เรื่องคำสั่งศาลอุทธรณ์เนี่ย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีควรที่จะอนุญาตให้กระบวนการนั้นให้จบซะก่อน
ค่ะ
แต่นายกรัฐมนตรีกลับดำเนินการให้รีบส่งตัวไปเลย
ทนายคือคุณลักษณ์เนี่ยยื่นไปแล้ว
ฮะ
รอผลว่าท่านจะรับหรือไม่
คืออย่างน้อยต้องรอซะก่อนว่าศาลอุทธรณ์มีคำสั่งอะไร
อืม
ออกมาก่อนถ้าท่านบอกมันถ้าไม่รับก็ส่งไปเลย
อืม
ถ้าท่านรับก็ต้องปล่อยให้เป็นตามกระบวนการยุติธรรม
นอกจากนี้นะครับนายสนธิยังพูดถึงความเห็นแก่ตัวของสหรัฐว่านโยบายของสหรัฐคือการทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศของตนเองอยู่รอด
ต่อ เรียนภาษาอังกฤษภาษา establishment
เห็นได้จากกรณีของนายจูเลียนแอสซานจ์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ WikiLeaks ที่สหรัฐเดือดร้อนเพราะถูกเปิดโปงความไม่โปร่งใสในนโยบายของตนเองครับ
คือจะมีพวก คอมพิวเตอร์แฮกเกอร์เนี่ย มันไม่ชอบ เช่นมันไม่ชอบ รัฐบาลมันไม่ชอบอเมริกา
และใน